สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็ได้รับสับปะรดนะคะจากแม่พระใจดีนะคะคุณแม่เทนเทนนะคะท่านเมตตาต้นสับปะรดให้สร้อยเพชรหนึ่งกองนะคะ ตอนนี้ก็มารับเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะหนึ่งกองนะคะจากช่องพายวันชัยนะคะก็มารับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับนะคะถั่วนะคะสวยๆนะคะจากคุณแม่พรมณีนะคะ อีกหนึ่งกำใหญ่ ๆ เลยนะคะ ถั่วสวยมากนะคะ ก็สาธุบุญกับแม่พระใจดีทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรนะคะ คุณแม่เทนเทนนะคะสับปะรดหนึ่งกองนะคะ แล้วก็คุณแม่พรมณีนะคะถั่วหนึ่งมัดใหญ่ ๆ นะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนาทุกๆประการนะคะ บารมีพระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความโชคดีนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ได้รับของเรียบร้อยแล้วนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะที่เมตตาสร้อยเพชรนะคะ ครอบครัวน้องช้างตกงานวันนี้นะคะ ให้ได้ทานสับปะรดนะคะ แล้วก็ได้ถั่วนะคะ ไปทำอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ